วันที่ 19 กรกฎาคม 2566 ที่อาคารรัฐสภา ในการประชุมร่วมกันของรัฐสภาครั้งที่ 2 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนการประชุมโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ 2 พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าส่วนตัวมองว่าจะไม่ได้โหวตด้วยซ้ำไปในช่วงเช้าจะต้องรอคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญว่าจะให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่หากไม่ได้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็สามารถดำเนินการในวาระต่อไปได้แต่หากให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หมายถึงหยุดปฏิบัติหน้าที่สสแต่การเสนอชื่อนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้เกี่ยวข้องกับสสเพราะสมัยที่แล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ไม่ได้เป็นสสดังนั้นจึงเป็นประเด็นที่ต้องถกกันเมื่อถามว่าหากโหวตไม่ได้8พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลจะทำอย่างไรต่อพลเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าหากโหวตไม่ได้8พรรคร่วมก็เตรียมเสนอแต่หากเสียงไม่ถึงและญัตติตกไปก่อนซึ่งพรรคก้าวไกลมีการเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแค่คนเดียวหากไม่สามารถเสนอซ้ำได้ชื่อก็จะตกไปทันทีเมื่อถามถึงการพูดคุยกับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคชาติไทยพัฒนาเพื่อขอเสียงร่วมโหวตนายพิธากรณีนี้พรรคก้าวไกลเห็นด้วยหรือไม่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลก็ต้องเอาด้วยเพราะเป็นการเพิ่มคะแนนให้เขาแต่ยังไม่มีเสียงตอบรับจากทั้งสองพรรคซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองพรรคกล่าวว่าติดขัดในเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112